เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ไททันนะครับ เช็คระบบใหม่นะครับ เซตใหม่ทั้งหมดเลยแล้วก็ล้างนะครับ พอรอกมีอาการหมุนฝืด ตีสะดุดก็คือหมุนและเอียงซ้ายเอียงขวามันก็จะเบรกของมันเองนะครับ มันก็เลยแบบหนืดๆหน่วงๆนะครับ แล้วก็ preset เบรกยก คือแข็งอ่ะ คือยกแบบเบรกหนักอ่ะ มันถึงจะหมุนหมุนลื่นนะครับ อันนี้นี่ยกแบบอย่างนี้ไปได้เลยสุดเลย นะครับ อันนี้ก็ยกนิดเดียวนะครับ เนี่ยจับ spool ก็อยู่เห็นไหม นะครับพอตอนแรกมายกขึ้นมาครึ่งนึงไม่ไปเลย นี่ยังไปนะครับ ตั้งได้อีกนะครับ นี่ก็ตั้งได้อีก ตั้งไงก็ลื่นครับ พอเซตใหม่ เห็นไหมตอนแรกมันจะเอียงซ้ายเอียงขวามันจะเบรกเลย นะครับ เนี่ยปรับได้นะ ลองไปเล่นดูครับลื่นๆนะครับ คลิกเสียง ปกติเบรก เรียบร้อยครับผม